สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่อยากจะเห็นเราสองคนประชันฝีมือกันนะคะ ได้ชมแน่นอนค่ะในละครเรื่องดาวเปื้อนดินค่ะ
ค่ะทักประชันฝีมือประชันฝ่ามือเลยนะคะคุณชมแต่ว่าเรื่องนี้นี่คุณแรงมากเลยนะคะ
ถูกต้อง
บทเป็นยังไงคะ
นะคะ บทละคะ ก็ดูจากสายตานะคะ
โอ้โห
ต้องเป็นนางเอกแน่ๆเลยค่ะ
ค่ะรับรองเลยนะคะว่าละครเรื่องดาวเปื้อนดินเนี่ยสนุกเข้มข้นแน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เรามีภาพเบื้องหลังละครเรื่องไหนมาให้ชมกันบ้างไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ก่อนจะพบกับความเข้มข้นมาชมฉากหวานที่หวานกันจนทะเลหายเค็มกันไปเลยทีเดียวสำหรับวีวีรภาพและนุ่น Woranuch ในละครดาวเปื้อนดินจูงมือกันมาวิ่งไล่จับโชว์สวีทหวานแหววประเดิมฉากแรกคู่นี้ไม่มีเขินเพราะสนิทกันอยู่แล้วน่ารักเป็นธรรมชาติแบบนี้อิงจากชีวิตจริงหรือเปล่าคะ
ผมโสดนะครับ
ใช
ทำงานอย่างเดีย่วครับชีวิตก็อยู่ในกองถ่าย
ใช่ ใช่ค่ะวีโสดค่ะ
ทำงาน ครับ ต้องใช้จินตนาการครับเพราะว่าโดยส่วนตัวไม่เคยผ่านความรักมาก่อนก็เลยแบบต้องอาศัยการดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
โชคดีมากที่เขาเป็นคนชอบดูหนังนะคะ
ดูหนังเกาหลีดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกาหลีด้วย
แล้วก็แบบปรึกษานุ่นเพราะนุ่นเขา
ไม่มีนุ่นโสดเหมือนกันค่ะวีค่ะช่วยกันเถอะค่ะ
โอเคครับผม
ก็เป็นฉากหวานๆนะของพระเอกนางเอกค่ะ ก็มานึกถึงความหลังว่าเออเนี่ยทะเลมันจะสวยเหมือนตอนเด็ก ๆ เลยเนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรักของอาร์มและเอื้อมดาวจะเข้าตำราแรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานหรือเปล่า รอชมในดาวเปื้อนดินตอนแรกคืนนี้นะคะ
คุณนุ่นคะ คุณวีวีรภาพเนี่ยค่ะพระเอกของเราเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ คุณวีทั้งหล่อ ทั้งมีเสน่ห์สาวหลงรัก เหมือนในชีวิตจริงเลยนะคะ แล้วก็เป็นต้นเหตุทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆด้วย
ค่ะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ส่วนข่าวบันเทิงวันนี้นะคะ ยังมีข่าวสนุกๆให้ชมกันต่อค่ะ รวมถึงทีเด็ดบันเทิงด้วยค่ะ
ติดตามชมละครดาวเปื้อนดินตอนแรกคืนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ รับรองนะคะว่าสนุกเข้มข้นทุกฉากค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ